ออกกำลังกายยังไง ป้องกันโรคอัมพาตจากเส้นเลือดสมองแตกและเส้นเลือดสมองตัน
อันที่หนึ่งต้องเป็น aerobic exercise ที่มีความสม่ำเสมอ จะเดินหรือจะยืนแกว่งแขน จะกระโดดเชือกหรือจะวิ่งก็จะเต้นแอโรบิก จะปั่นจักรยาน กระโดดตบ squat jump แล้วแต่ชอบเลยครับ อันที่2อัตราการเต้นหัวใจ ให้อยู่ระหว่างเอา 220 ตั้งลบด้วยอายุของท่านครับ แล้วคูณด้วย 60-80% ตัวอย่างเช่นคนอายุ 30 ปี 60% ของ 220 ลบด้วยอายุ ก็คือ 190 คูณด้วย 60% อัตราการเต้นหัวใจขั้นต่ำขณะออกกำลังกายก็คือ 114 ครั้งต่อนาที และไม่ควรจะเกิน 80% ของ 220 ลบอายุ 220 ลบ 30 ก็คือ 190 80% ของ 190 ก็คือ 152 ครั้ง เพราะฉะนั้นอัตราการเต้นหัวใจที่ต้องการของคนอายุ 30 ขณะที่ออกกำลังกายอยู่ระหว่าง 114 ครั้งถึง 152 ครั้งต่อนาทีครับ หรือสมมติอายุ 60 ปี ก็เอา 220 ตั้ง ลบด้วยอายุ 60 ก็คือ 160 ครับ 60% ของ 160 ถึง 80% ของ 160 ก็คือ 96 ครั้งถึง 128 ครั้งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าคนอายุ 60 อัตราการเต้นของหัวใจที่ต้องการตอนขณะออกกำลังกายคือ 96 ครั้งถึง 128 ครั้งเท่านั้นเองครับ อายุยิ่งเยอะอัตราการเต้นหัวใจเราไม่ต้องการเยอะตามนะครับ เพราะมันจะอันตราย ข้อที่ 3 ระยะเวลาที่ออกกำลังกายต้องต่อเนื่องกันนะครับ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย ไม่รวมเวลา warm up และ cool down ข้อที่ 4 วันเว้นวันเป็นอย่างน้อย หรือ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือ 150 นาทีต่อสัปดาห์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ 4 ข้อนี้ เป็นการออกกำลังกายที่เพียงพอต่อการป้องกันอัมพาตจากโรคหลอดเลือดสมองแตกและโรคหลอดเลือดสมองตันครับ เพราะมันจะช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นดีครับ ไม่แตกไม่ตันง่าย ยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดด้วยนะครับ จากหลอดเลือดหัวใจตีบ การออกกำลังกายยังช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งอย่างหนึ่ง การออกกำลังกายยังทำให้เราหน้าเด็กครับ ช่วยชะลอวัย ช่วยควบคุมเบาหวาน ควบคุมไขมัน และยังช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะครับ การออกกำลังกายยังช่วยให้หลั่งโกรทฮอร์โมน และยังช่วยให้หลับดีหลับได้สนิท ประโยชน์เยอะมากครับจากการออกกำลังกาย สุดท้ายขอให้ทุกคนสุขภาพดี สวัสดีครับ